ผม สวัสดีค่ะนะคะจะอ่านเรื่องแผนรักฉบับคุณชายตอนที่5นะคะ ประทับใจเต็มร้อย ผมน่ะเป็นโรคกลัวผู้หญิง โรคกลัวผู้หญิงเหรอ เชดมีคนเป็นโรคนี้อยู่บนโลกนี้จริงๆด้วยเหรอเนี่ย แล้วกันเล่นแน่ๆเลย แล้วมันก็เป็นแบบนี้แหละ เอาไงดีล่ะ แบบนี้ทำให้ยิ่งไม่กล้าบอกความจริง ว่าคน เป็นผู้หญิง สเต็กเซอร์ลอยที่สั่งได้มาแล้วครับ เชิญครับ หูเนื้อ ครั้งล่าสุดที่ได้กินเนื้อคือวันนานจำไม่ได้เลย หน้าตาเหมือนในทีวีเลยแฮะ หืม หอมจังเลย เนื้อ10 หยวนที่เราซื้อจากซูเปอร์ เทียบกับจานนี้ไม่ได้เลยนะเนี่ยแฮะ ตามสบายเลยนะครับ ตามสบายเลยนะครับ เราคุยกันต่อได้ ทำไมโลกนี้ถึงได้มีเนื้อสเต็กที่อร่อยที่สุด อยู่ด้วยเนี่ย อร่อยที่สุดอยู่ด้วยนะ โคตรอร่อยเลย <laughs> โอ้จริงๆเลย ถ้าไม่รังเกียจจะทานส่วนของผมก็ได้นะครับ ฮะจริงเหรอคะ จริงเหรอครับ งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับ แค่มองคุณทานแบบนี้ ผมก็มีความสุขจนหายเหนื่อยเลยแล้วล่ะครับ ผู้ชายคนนี้ดูอบอุ่นกว่าที่คิดแฮะ ทีแรกเราคิดว่าจะเป็นคนที่เย็นชาเข้าถึงจะยากถึงยากซะอีกแหละ อีกซะอีกนะเนี่ย คิดดูแล้วที่จริงเขาจะใช้ อำนาจยกเรื่องที่ร้านมาบังคับให้เรายอมรับปากแกล้งเป็นแฟนก็ได้นี่นา อีกอย่างเพื่องานแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนี่
ข้าวปั้นหมดยังวะ
แต่ว่าเขา ไม่ทำแบบนั้นเลย แบบนั้นหรอก เขาใจดีสุดๆไปเลย แถมยังมาขอความเห็นเราแบบสุภาพอีกด้วย และก็ยังให้เนื้อสเต็กส่วนของตัวเองมาให้เราด้วย แต่ฉันน่ะไม่มีเวลามาเล่นเป็นแฟนหรอกนะสิ ต้องขอโทษด้วยนะ คือต้องขอโทษด้วยนะ คือเรื่องนี้ฉันต้องทำงานหลายอย่างหลายงานหลายอย่างไม่มีเวลาว่างเลยหรอกค่ะหรอกครับ อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องเวลา ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ ผมคิดเผื่อเอาไว้แล้วล่ะ ถ้าตอนไหนที่คุณต้องมาเป็นแฟนผม ผมก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้เลย ว้าว จะจ่ายเงินให้ด้วยเหรอเนี่ย เรื่องธุรกิจที่พูดกันมา ก่อนหน้านี้ก็คือหมายถึงแบบนี้เองสินะเนี่ย เราจำเป็นต้องนัดเพื่อคุยกันก่อน ผมขอนัดคุณล่วงหน้าก่อน2 วันแล้วก็แล้วกันนะครับ รอบคอบจริงๆ มีนัดล่วงหน้าด้วยอ่ะ แล้วก็คุณจะให้ผมจ่ายเงินเป็นเงินสดหรือว่าโอนเงินเข้าบัญชีก็ตามใจเลยนะครับ ส่วนราคาค่าตอบแทนแล้วก็ผมจะจ่ายให้2 เท่าของค่าจ้างรายชั่วโมงของคุณเลยดีไหมนะ
มันหมดแล้วไหม
งั้นระหว่างนี้ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก่อนนะครับ อย่าให้คนอื่นรู้เด็ดขาดเด็ดขาดเลยนะเข้าใจไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเหตุผลที่จำเป็นที่จะไม่ทำต่อ แล้วขอให้บอกผมล่วงหน้าก่อนอีกสัก1 อาทิตย์นะครับ ไม่มีปัญหาเลยครับป๊าป๊า ช่วยเรียกอย่างอื่นได้ไหม เรียกแบบนั้นมันฟังดูแล้วแปลกไปหน่อยนะครับ เอ๊ะ จะให้เรียกชื่อเหรอ ถ้างั้นที่รักไหมล่ะ ถ้างั้นตั้งแต่นี้ไปพวกเราก็เป็นแฟนกันแล้วนะครับ ขอให้ธุรกิจนี้ราบรื่นนะครับ จูบแรกของเราคุ้มแล้วละงานนี้ ก็จบเลยนะคะฉบับแผนรักฉบับคุณชายก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ